เนี่ยมีออรับเป็นกรรมการตัดสินเนี่ย
กูรับนั่งโง่มึงเอารับหัวขาดไปอะไรเงี้ย
เอาละเอาละผมกิ้งนะ
อ้าวคอกูหักเลย
เอาเอากู
ทำโอลาฟกูหักเหี้ยแต่ละคน
ไอ้เหี้ย
แต่ละคนไอ้เหี้ยเป็นด่านอะไรดิ
อันนั้นคืออะไรแบบสุ่มเหรอ
มัน coming soon มันยังไม่มาเว้ย
อ๋อ เอาแบบ อาจารย์คอมเมนต์ต่อดีกว่า
เดี๋ยวเฮียว่าโอ้เฮียหวานนี่แม่งอย่างมันอ่ะ
เอาชื่อด่านเอาคอมเมนต์ต่อ ต้อง ปุ๊บ เฮ้ยน้ำแห้งน้ำแห้งไอ้เหี้ยต้องกระโดดกระโดด
อืม เฮ้ยอาคอหักตาย
อ้าวแห้งเลย เอาแห้งเลย
กูยังไม่ไปไหนทั้งนั้น <laughs> ไอสัตว์
ไปฝั่งนี้ดีกว่าเหี้ยฝั่งนี้โอกาสรอดสูงกว่าฝั่งนู้นอีก อ้าว นี่ลงมาแล้ว แค่นี้ก็
เฮ้ย
อ๋อเอามันดีดตัวเข้ามาหัวชนไอ้เหี้ยหัวชนหินตายคู่
อ้าว
ตายโง่ทั้งคู่
โคตรควายเลยเหี้ยอ้าวคอหักไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
มึงเป็นเหี้ยกับก้อนหินก้อนนั้นไหมวะ
เฮ้ย
อ้าว
นี่ไงเฮ้ย
เอา
เอาตาย
ลอยเลยเหี้ยกลายเป็นศพเลย
เฮ้ยอ้าว
เฮ้ยไม่
อ้าว
จังหวะนี้
เฮ้ย
ไงเกือบแตกเกือบแตกความเกือบแตกเหรอกูเนี่ยแหละจะทำไม่เอา ถอยลงมาก่อน
มาดิ
กูขอจากสุดแป๊บนึง
จุบจุบจุบเขาเรียกว่ามีเทคนิคไง
อ้าวอ้าวโอ้ชนหินตายไอ้เหี้ยหัวชนหัวชนหินตายแล้ว
เออ เขาเรียกว่าเทคนิค
เทคนิคอะไรโง่เกมนี้ไม่มีเทคนิค ก็มีแต่
เฮ้ยจ้าเฮือเฮือ
เรียบร้อย นั่นแหละไอ้เหี้ยเทคนิคจะทำให้มึงตายโง่
มาแล้วมาแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวกูจะทำงานแป๊บนึง
เฮ้ย
เอ้ยนี่เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูกูกูจะกิ้งตัวไปแล้วก็กระโดดข้ามไอ้แหลมๆนั่นแบบเท่ๆเว้ยปุ๊บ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 
ไหนวะ
ดูดิดูดู
อ่าน้ำขึ้นละ
ปุ๊บกระโดดไปตรงๆ พยายามลอยตัว กูว่ากูตายแน่เลยไอ้เหี้ย นั่นไง
อ๋อ
น้ำแห้งนะระวังอ่ะเอาเอา
อ่าระวังระวังระวัง
ระวัง ระวังขนาดไหนก็เชียววะเฮ้ยสามสามเท่านะ
เอ้า เดี๋ยว
เฮ้ย
สามสองแล้วว่ะ รวดเร็วจริงๆ
แหน แน่ ตามขึ้นแล้วมึงทีนี้แหละ ถึง เวลาของอควาแมน อ่า
ควายเอ้ยเอาควายไอ้เหี้ย
ควายควายพ่อ
เอาไอ้เหี้ยกูจมน้ำอีกแก
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยจมอ้อ
เฮ้ย ทีบ
อ่า
กูไม่มึงขึ้นมาหรอกไอ้สัตว์ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย อ่า เฮ้ย
ขึ้นมา ขึ้นมาไงมึงลงมาเลยไง
ไอ้เหี้ยปักหัวเลย
นี่แต่นี้ด้วย
เออตอนน้ำแข็งเหรอ
น้ำแข็งนี่เอาเส้น
เส้นไอ้เหี้ยมึงเจอกูเรดิโกแน่ไอ้สัตว์เนี่ยมีออรับเป็นกรรมการตัดสินเนี่ย
กูรับนั่งโง่ มึงเอารับหัวขาดไปเลย
เอาละเอาละผมกิ้งละ
เอ้ากูกูคอกูหักเลย
เอาเอากู
ทำโอลาฟหัวหักเหี้ยแต่ละคน
ไอ้เหี้ย
แต่ละคนไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยออรับก็หัวขาดไอ้เหี้ย มึงก็หัวหักไอ้สัตว์กูว่าหัวไม่เสียบกับไม้
เอ้ยเอ้ยนี่ไงโอ้คอกูหักเอา
อ้า อ๋อ
เทคนิคอะไรกัน
ตายคู่แต้มจะเสมอ
ไทยกูแต่จะสวยอะไรกันไอ้น้องเอ้ย
ไอ้เหี้ยแล้วหัวกูอ้า
อีโคตรเหี้ย จะเอ้ย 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 จะเอ้ย
ไปไกลกูไปไกลอย่ามาเข้ามาใกล้อย่าเข้ามาใกล้กู
อืมเอาดิ อืมเอาดิคอหักไปดิคอหักไปดิ
อ่า ตัวตัวตัว
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไง เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยโอ้สูงเลย
โอ้ โอ้เอ้ยนี่ไงคอหักคู่เลยเหี้ยคอหักคู่เลย
landing landing อ่า
จุบจุบจุบอืมเอาดิ ใช้มือคอหักไงดังกรอบเลยไงอันนี้ไงดังกรอบเลยมึงอะดังกรอบไปดิ
นี่อ่ะหักอ่ะอ่ะกู ไอ้เหี้ยถีบเองตายเองไอ้สัตว์เฮ้ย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 ยังดิด
ไอ้ควาย เฮ้ย โอ้นี่ไงเป็นไงล่ะ
โอ้ยโอ้ย ดิดดิดตัว
เขาเรียกว่าเปิดเนตรไงน้อง
มีอะไรวะ
เนตรสังสาระไอ้สัตว์นี่ไงเอาจองเย้ง
เอ้ย ไอ้เหี้ย
ไอ้กูชอบด่านนี้ว่ะเอาใหม่ดิ
ได้ไง
ไอ้เหี้ยโอลาฟเก่งกาจจังเลย
หยิบไม่ได้ละกูต้อง นี่
ไอ้อ่า
ไอ้โง่เป็นไง
ไอ้มันมันเอาคืนเออ
เจอลูกถีบกูเข้าไป
ไอ้
ลูกถีบไงลูกถีบไงลูกถีบไง
ไอ้ โอ้
มาดิมาดิโอ้โห ลูกถีบลูกถีบ
อืมอืมอืม
ลูกถีบ ไอ้สัตว์มันเข้ามาดิ
เหลี่ยมเหลี่ยมเฮ้ย
ฮึบชึบ เฮ้ยเฮ้ยยังได้อยู่
อ้าเฮือออก
ถีบลูกถีบลูกเอาตายคู่ จังหวะนี้กูถีบเมื่อกี้
นี่ไงทีมอะไรครับอะโหล
เฮ้ยยังยังยังเออ
เปล่าประโยชน์นะ
จังหวะนี้ถีบคอไปเลยอ่ะ
นี่ไงอะไรมึงอะไรมึง เหมือนหล่ออ่ะ
หน่อยแน่ ตั้งอาจ
ไอ้
เฮ้ยทำไมคอไม่หัก
เฮ้ยโอ้โอ้โหเฮือ
ตายได้โง่ ตายได้โง่ อ้าวตัวระเบิด ตัวระเบิดไปเลย จังหวะนี้ก็กลิ้งไปดีดกลับมา ปึ๊บถีบ
อุ้ยเอาใครคู่มาดิเอาดิเอาดิหกเท่ากันแล้วอ่ะมาดิ
ตายคู่ กูเริ่มเริ่มกูว่ากูเริ่มเข้าใจสเต็ปมันละ กุ๊จึ๊บ
อะไร step อะไรครับ step อะไร step อะไร step อะไรฮัลโหล
เอ้ยเอ้ย
step อะไรครับฮัลโหล
โอ้ยเจ็บตูดเลยเหี้ย
step อะไร
ไอ้สัตว์เจ็บตูดเลยเหี้ยขี้เขาขี้สะดวกเลยสัตว์
step อะไรครับฮัลโหล
เฮ้ยแล้วกูแล้วแล้วกูกูทำอะไรกูเนี่ย
ไอ้เหี้ย โง่จริงๆ
จังหวะนี้
เฮ้ย
ไง
เฮ้ย ได้ไง
ขับขับกูเหรอ
ได้ไงกัน มาดิ อ่า
กระโดดกระต่าย
เกือบเกือบแล้วเกือบแล้ว เฮ้ย
ทีบ
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ย
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ยเฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่
ยังยังได้
ได้ได้อยู่
ได้
เอ้ย เอ้ย
ได้ขนาดไหนกันเชียววะ
ไอ้
นี
ไอ้อาเฮือ
่ ได้ขนาดไหนตัวพับไม่ดีตัวพับไม่ดี พับกระดาษเลยไง พับจรวดไหมอ่ะ ปึ๊บ ก็ออกไปดวงจันทร์เลยไปเฮ้ยโอ้โอ้
เอ้ย เฮ้ยไอ้ลงจันอะไรครับลงจันอะไร
เฮ้ย เออ
มึงลงนรกไปซะ เฮ้ย
อย่างนั้นนรกก็ยังอยู่บนโลกก็วะ อะไรอะไรกันนี้การมองโลกนี่ไงดีอะไรกัน
เอ้ย
ฮึบถีบคอ
เอาคอหักเลยเออ
เป็นไงเป็นยังไง อะไรจะเข้ามาเหรอจะเข้ามาเหรอ
เฮ้ย
ทำอะไรทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ พยายามจะเข้าตัว ไม่ได้ผลหรอกไม่ได้ผลไม่ได้ผล
เฮ้ย
เออกระโดดหลบเป็นไงเตียงกลางกระโดดหลบไป
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูยังได้อยู่
ยังได้อยู่
อ่ะเฮ้ยไอ้เหี้ย คนนู้นอ่ะ
นี่ไง
อ่ะเฮ้ย
ได้อะไรอ่ะได้อะไรอ่ะโอ้โอ้แค่นี้ก็สามสองละเอ้ยแค่นี้ก็สามสามละ
สามสามแล้วอ่ะมาดิ
สามสามละ
กระจมูกขยะจ่ามาดิ กระจมูกขยะจ่า
นี่ไงถีบถีบเอ้ย เอ้ยตีนกันออกมาแล้วก็
เฮ้ย เฮ้ยจ้าอ่ะ อ่ะจ้า
เฮ้ย ตั้งป้อมเฮ้ยกระโดด
ตั้งตัวเป็นอะไร เล่นท่ายังไม่เล่นท่ายังวะ
อ้าว ไอ้เหี้ยคอคอพับเลย
เล่นคอจะคอหักเลยไอ้เหี้ย
คอพับเลย
ไอ้เหี้ย
สัตว์เล่นท่าเยอะ
เฮ้ย
ใครอยู่เหนือใครอยู่สูงกว่าเขาเจ้า
<laughs>
สลับที่สลับที่ ทีบเฮ้ยเป็นไงเป็นไง
ไอ้ ไอ้ไม่นะ
แค่นี้ก็สองสองไง ไม่กดดันละ เฮ้ย
อะไรหนึ่งไปดิ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยคอหักเลย
ไอ้โคตรโหดเลยอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้ละจังหวะนี้ต้อง
เจ้านี่เจ้านี่
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์กูจะตายไอ้เหี้ย
กูจะขำซ้ายแล้วนี่สัส ไอ้โคตรเหี้ยเลย
โคตรเหี้ยเลย จังหวะนี้
จังหวะนี้จังหวะนี้ก็ด
จังี
ไง
จังหวะนี้โคตรซิทคมเลยเหี้ย
ไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้สัตว์กระโดดมาก็เสียบคอเลยเมื่อกี้
ไอ้กูเจ็บคอไอ้สัส มาดิมาอีกรอบหนึ่งมา
มาไอ้สัตว์
อ้าว
ตัดสิน
ตึกเฮ้ย
เฮ้ยโอ้ ตัดสิน อยู่ดีๆก็อยากตายแต่กูมอบความตายมึงเองเอามามาดิมาดิ
เฮ้ยได้ position ดีจัง
มาดิเดี๋ยวจะถีบมึงลงไปเลยไง
ถีบอะไรวะ เอ้ยกูกูบิวได้
มามันจะน่ารำคาญเกินไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอ๋อ โอ้ยอ่ะเออ
เฮ้ยนี่กูอัพรอเลยอึบอึบ
เฮ้ยเฮ้ย เอาดิเอาดิเอาดิทิศอะไรทิศอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่โอ้ยโอ้ย ไง
เดินชมจันทร์เหรอเดินชมจันทร์เหรอเดินชมจันทร์เหรอ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้คอหัก
เฮ้ยเฮ้ย
คอกูหักเลย
โง่ โง่ มึงนี่มันดีแต่ปากเหลือเกิน อ่ะอ่ะ
อ่าอะไรมึงอะไรมึง ดีเหรอเฮ้ย
เฮ้ยโอ้
อ้าวคอหักไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้กูรำคาญในสปริงนี่ยังมาดีดกูจังเลย
กูรำคาญตรงกลางอ่ะไอ้เหี้ย
กูรำคาญไอ้เหี้ยสปริงอ่ะ ไอ้จับอ้าวขวากตายคู่เลย
อ้าว คอหัก เหี้ย
เฮ้ยแต่กูแต่กูแต้ม กูแต้มนำมึงแล้ว
อะไรแต้มอะไรอ้าว
แต้มนำมึงแล้วเจ็ดแล้วเจ็ดเจ็ดอยู่เลยอ่ะเจ็ดอยู่เลยอ่ะ สบายอ่ะเล่นไงก็ชนะ
เคยเคยเห็นเกมพลิกปะเนี่ยเกมพลิกไปดิ
อ้าว นี่อ่ะเกมพลิกไง
เกมพลิก ไปดิไป
อุ้ยชิบ
เอาดิ
เฮ้ย
เอาดิ
เฮ้ยเป็นไงเฮ้ยเอ้ยนั่งเลย
เอาดิ เฮ้ยนั่ง
ไอ้เหี้ยเฮ้ยองศาพอดี
นั่งลงเลย
พอดีเป๊ะ กูนั่งรอเนี่ย
มาดิมาดิกูชาร์จเลยอ่ะดิ
เนี่ยกูนั่งรอเนี่ย
มาดิมาดิกูชาร์จเลยอ่ะ
มาหากูดิกูนั่งรออยู่เนี่ย จอกจริงเลย
นั่ง
องศามึงมันโคตรกากไอ้เหี้ยมึงดูท่านั่งกู ท่านั่งกูแบบรอก่อนแล้วนะกูรอก่อนอยู่
มาดิมาดิ
มาดิมาหากูดิ
เฮ้ย
นี่เป็นไง
ไอ้ไปนะ
เป็นไงเขาเรียกว่าหลอกล่อไง
อ้าวเหี้ยคอหักอีกแก
กระจอก กระจอกจริงเลยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่า
นี่แค่กูอยู่นิ่งๆนั่นแหละ แค่กูอยู่นิ่งๆก็ชนะแล้ว เรียบร้อย
ไอ้กูชนะแล้วเหรอ
ไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยสัตว์
กูนึกว่าโคตรเก่งเลย
ขี้โม่